เครียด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 ปวดท้องขี้เป็นเม็ดกลมๆเหมือนขี้แพะไปหาหมอตรวจพบก้อนเนื้อในลำไส้เขาว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งตอนนี้รอผลตรวจชิ้นเนื้ออยู่เครียดไปหมดเลยรู้ว่ามีประกันจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ค่าชดเชยค่าตกใจอีกตั้ง3 ล้านบาทถ้าเป็นจริงๆค่ารักษาไม่ห่วงเท่าไหร่และยังได้เงินสดไว้ใช้อีกด้วยอ่ะแต่ใจจริงอ่ะก็ยังกลัวนะโรคนี้เขาว่าหายากถ้าผลออกมาเป็นมะเร็งจะรักษาที่เดิมหรือไปรักษาต่อที่ไหนดีบอกตรงๆเลยว่าอยากมีชีวิตต่อไปอยากหายอะทำไงดีฮะ AIA มีบริการผู้ป่วยรายบุคคลด้วยเหรอ บริการโดย Medix เข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแขนงต่างๆชั้นนำทั่วโลกเลยเหรอ บริการนี้จะช่วยให้ผมมั่นใจว่าได้รับการรักษาโรคที่ถูกต้อง ผมสามารถขอคำแนะนำจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นอิสระจากทั่วโลก อีกทั้งได้รับความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาการรักษาเลย บริการนี้เหมือนการหาความเห็นที่2ทางการแพทย์ใช่ไหมอะฮะแตกต่างกันเหรอ ยังไงอะอ๋อ ความเห็นที่2แพทย์จะรายงานให้ข้อมูลทางการแพทย์ที่เป็นกลางและคำแนะนำสำหรับการรักษา ซึ่งหลังจากได้รับความเห็นที่2แล้ว เราเองก็ยังมีความสงสัยในใจว่าจะให้ใครรักษาโรงพยาบาลไหนดีที่เหมาะสมโดยบริการจาก Medix จะตอบทุกคำถามเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลแถมแนะนำแพทย์และโรงพยาบาลที่เหมาะสมการรักษาให้ผมด้วยรวมทั้งช่วยจัดการความยากลำบากและการร่วมมือกับผลข้างเคียงไปจนถึงการพักฟื้นบริการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคลจะช่วยให้ผมไม่โดดเดี่ยวบริการนี้ครอบคลุมอะไรบ้างล่ะว้าวตั้งแต่ขั้นตอนวินิจฉัยโรคการรักษาการเฝ้าติดตามความคืบหน้าการรักษาจนกระทั่งร่างกายฟื้นฟูคืนสู่สภาพเป็นปกติขอคำถามสุดท้ายเลยนะบริการดีๆอย่างนี้ค่าใช้จ่ายสูงไหมอะฮะฟรีเป็นไปได้ไงเพราะผมเป็นลูกค้า AIA ประกันโรคร้ายแรงครบ3 ล้านบาทค่าเบี้ยแค่หมื่นต้นๆเองเนี่ยนะดีอย่างนี้ต้องบอกต่อให้น้องนัทหน่อยนะครับพี่มิกชวรัตน์สนใจประกันโรคร้ายแรงพร้อมบริการผู้ป่วยรายบุคคลโดย Medix ค่าเบี้ยเริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทต่อปีเท่านั้นเองสนใจประกันโรคร้ายแรงพร้อมบริการผู้ป่วยรายบุคคลโดย Medix ค่าเบี้ยเริ่มต้นหมื่นกว่าบาทต่อปีเท่านั้นเองครับสนใจติดต่อนัดได้นะครับประกันโรคร้ายแรง AIA ยินดีให้บริการครับ